คนอวดผีคืนนี้พบกับเรื่องราวของภาพถ่ายติดวิญญาณในรถมือสองจนกลายเป็นรถผีสิงที่น่าขนลุก
ฝั่งด้านนี้ก็จะมีคราบเลือดที่ล้างไม่ออก
ตรงเบลนะครับ
เดี๋ยวลองให้มาดูฮะ
เนี่ย
ไหนฮะ
โอ้โห
เป็นเลือดจริงด้วยอ่ะ
รถคันนี้เดิมทีเจ้าของเป็นใครเพราะสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยมีคนเสียชีวิตในรถคันนี้จริง
ล่าท้าผี7สาวเห็นผี7ที่เฮียนทั่วประเทศกับที่สุดของความอาถรรพ์หอพักร้างจังหวัดพิษณุโลก
ล็อกครับพี่ มันล็อกอ่ะ
ทำไมห้องนี้ล็อกอ่ะ ไม่มีห้องไหนล็อกเลยอ่ะนอกจากห้องเนี้ย ห้องนี้แหละคุณแท้มีเหตุการณ์ร้ายด้วย
เหตุการณ์ยังไงครับพี่เจน
ข้อมือค่ะมันเห็นเป็นข้อมือแล้วมีเลือดที่ข้อมือค่ะ
เหมือนโดนกรีดอะไรบ้างฮะเหมือนฆ่าตัวตายโดยการกรีด
หรือว่าเขากรีดข้อมือตัวเองก็ไม่รู้นะ
และสาวเห็นผีคนที่7คุณน็อตโตะ
เป็นไร กินอะไรเหรอ
เป็นพลังงานวิญญาณค่ะ
เขาก้มเหมือนแบบ ก้มอยู่ใส่เสื้อกล้ามเสื้อกล้ามสีขาวผมยาวไม่เห็นหน้านะเพราะผมปิด
อยากลองเข้าไปดูไหม
ที่ไหนนะ
ในห้องน้ำ
หลอนกับภาพถ่ายติดวิญญาณเด็กกลางกองถ่าย
นี่คือตรงที่เรา ทำงานกันอยู่นะครับ
แล้วพี่ชายทอมก็บอกว่ารีบออกมาเลยแบบหน้าเลิกลักเลยบอกว่า ต้องทำบุญใหญ่แล้วแหละเพราะว่าเขาเข้าไปอ่ะแล้วแบบเห็นแบบผู้ชายอ่ะตัวแบบเปียกหมดเลยอย่างเงี้ยนั่งยองๆเงี้ยแล้วก็จับปลาขึ้นมากิน
เฮ้ย นั่งเอาจับปลาขึ้นมากินเนี่ยนะ
เหรอ?